หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตนะครับ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานส่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าในชั่วโมงนี้นะครับ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจนะครับ กับสิ่งที่ได้เรียนรู้ในชั่วโมงนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ รับทราบ
รับทราบค่ะ
ปิงงานใกล้เสร็จหรือยัง วันนี้เราหิวข้าวมาก
เออ ใกล้เสร็จแล้วรอเราแป๊บ
อืมได้ได้เดี๋ยวเราไปรอที่โรงอาหารนะ
มีอีกตัวมีอีกตัว
บวกเลยบวกเลย
เดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
พี่ผมขอเล่นโทรศัพท์ด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเองอยากเล่นเองต้องเล่นโทรศัพท์ตัวเอง
คุณแม่คะ เย็นนี้มารับหนูด้วยนะคะ ได้ค่ะ หนูรักแม่นะคะ
เชลปะเราไปซื้อขนมกัน
ได้สิวิวไปกัน
บิ๊กเราเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
ไป ปิ้งเรามีอะไรจะให้ดู เรานั่งรอนายเราเก็บโทรศัพท์ได้
อ้าวทำไมเอ็งไม่เอาไปคืนเขาเมื่อเช้าครูยังสอนอยู่เลย เก็บของคนอื่นได้แล้วทำไมไม่เอาไปคืนเจ้าของ หากไม่เอาไปคืนเจ้าของนายก็ถือว่าเป็นคนทุจริตไม่ซื่อสัตย์
ก็เราอยากมีเหมือนคนอื่นบ้าง จะได้มีไว้เล่นเกมเหมือนพี่ๆเขา
บิ๊กถ้านายทำของที่นายรักหายนายอยากได้คืนไหม
ก็อยากได้คืนสิ ของของใครใครก็รัก
นั่นแหละนายก็ลองตัดสินใจดู ว่านายควรเอาไปคืนหรือเก็บไว้เป็นของตัวเอง ปะไปเรียนกัน
เมื่อสักครู่นะครับมีเพื่อนของเรามาแจ้งว่าได้ทำโทรศัพท์หายนะครับ คุณครูเชื่อว่านักเรียนห้องเรียนเรานะครับ มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ถ้าเกิดใครที่เก็บได้หรือมองเห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่หยิบไปนะครับ ให้มาแจ้งคุณครูนะครับ รับทราบ
ผมขอเล่นโทรศัพท์ด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเองอยากเล่นเองต้องเล่นโทรศัพท์ตัวเอง
ปิงเราว่าเราจะเอาโทรศัพท์ไปคืนเคล
ดีแล้วเพื่อนเราว่านายไม่ใช่คนแบบนั้น
วิวทำไงดีถ้าแม่รู้ว่าเราทำโทรศัพท์หายแม่คงโกรธเราน่าดู ใจเย็นๆนะเชล
เคลเรามีอะไรจะบอกอย่าโกรธเรานะ เราเกิดความโลภอยากได้มาเพื่อจะเอามาเล่นเกม เคลอย่าโกรธเรานะ
ขอบคุณมากนะบิ๊กเราไม่โกรธเธอเลย เราผิดเองที่ไม่มีความรับผิดชอบ รักษาสิ่งของของตัวเองขอบใจมากนะ
บิ๊กไปเล่นบอลกัน
ได้เลย
คุณสมบัติพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับทุกคนนั้น ที่สำคัญได้แก่ ความรู้จักผิดชอบชั่วดี ความละอายชั่วกลัวบาป ความซื่อสัตย์สุจริต ทั้งในความคิดและการกระทำ ความไม่เห็นแก่ตัว ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ความไม่มักง่าย หยาบคาย กับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเป็นพิเศษคือ ความขยันหมั่นเพียรด้านความซื่อสัตย์สุจริต พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ณ สวนอัมพร วันที่ 22 มิถุนายน 2520
3 2 1
เก็บของคนอื่นได้แล้วทำไมไม่ไป เก็บของคนอื่นได้แล้วทำไมไม่เอาไปคืนเจ้าของ
ถูกต้องเอาไว้ก่อนเอามา3 4
โอเคตอนนี้เลยเงียบ
3 4 3 2 1
คนอื่นไม่เอาไปคืนเจ้าของ
แม่คะวันนี้มารับหนูตอนเย็นด้วยนะคะหนูรักแม่นะคะ
ปิงนั่งให้ดี5 4 3 2 1ปิงปิงเราผิดเองที่ไม่มีความรับผิดชอบ
เราผิดเองที่ไม่มี
3 2 1
เคียวอย่าโกรธเรานะ